เรียบร้อยนะคะ เราจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แป้งที่เขาให้มานะคะ ในชุดกลางเนี่ยราคา 50 บาทนะคะเนี่ย มันจะมีแป้งมาให้2เขาเรียกอะไรนะ2ชุดแบบนี้นะคะ ก็คือแป้งสีเขียวอันนี้ แล้วก็นี่แป้งสีขาว แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะคะ นี่เราเปิดไปแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ แต่แล้ววิธีการกินก็ง่ายๆมากเลย เราก็หยิบแป้งออกมาแบไว้อย่างนี้นะคะ เราก็หยิบน้ำตาลมา นี่น้ำตาลอยู่นี่นะคะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เลยความชอบนะคะ ก็วางมันลงไปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตวางทีเดียว2อันเลยนะ นี่ ปกติแล้วอะน้ำตาลจะเหลือตลอดอะค่ะ เพราะว่ามันไม่พอกับแป้งอยู่แล้วนะคะ เราก็เก็บน้ำตาลเอาไว้กินทีหลังนะคะ วิธีการเขาก็เนี่ยค่ะ ม้วน ง่ายๆค่ะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ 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 นี่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินนะคะ นี่อันนี้ก็สีขาว ม้วน ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ นี่พร้อมกิน ง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใส่จานนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็เบาๆนะคะ เอาแค่2อันก่อนนะคะ นี่ เฮ้ย อยากกินใช่ไหม ขออนุญาตไปกินสายไหมก่อนแล้วกันนะคะ โอเคเนาะ สำหรับใครที่มาพระนครศรีอยุธยาไม่ต้องพูดกันมากเลย ทุกคนรู้จักแล้วล่ะ โรตีสายไหมอ่ะ ใครชอบร้านไหนก็จัดเลยนะคะ มาทั้งทีก็ กระตุ้นเบาหวานกันนิดนึงอะไรเงี้ย แต่มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้วเราก็กินแบบพอประมาณเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างเนี้ย 2อันเนี้ย กี้ก็โอเคแล้วนะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวคงใส่ตู้เย็นไว้อะค่ะ โอเคนะคะ